การยกระดับเป็นเมืองอัจฉริยะด้วยการนำเอาเทคโนโลยีแล้วก็อินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยทำให้เพิ่มความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัย ล่าสุดก็มีความพยายามหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือหลาย ๆ อย่างนั้นถูกต่อยอดมาจากสิ่งที่เคยมีประโยชน์ในอดีต แต่ว่าปัจจุบันหลายคนอาจจะมองข้ามอย่างเช่นสิ่งนี้ครับ ถ้าไปถามเด็กอายุต่ำกว่า 10 ขวบเขาไม่รู้จักสิ่งนี้แล้วนะครับ นี่คือตู้โทรศัพท์แบบหยอดเหรียญที่เลิกใช้งานไปแล้ว แล้วก็ถูกนำมาปรับปรุงพัฒนาให้เป็น Smart Pole หรือว่าเสาไฟอัจฉริยะครับ หนึ่งในอุปกรณ์ตามโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านดิจิทัลเพื่อพัฒนาสู่เมืองอัจฉริยะหรือว่าพิจิตร smart city ซึ่งเทศบาลเมืองพิจิตรเขาจับมือกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ และตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรช่วยกันนะครับ เสาไฟอัจฉริยะนี้สามารถให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับประชาชนได้ฟรีแบบง่ายๆครับ เพียงแค่ไปกด login รับสัญญาณ Wi-Fi ก็ใช้ได้ทันที ไม่ต้องลงทะเบียน แต่จะให้ใช้ในเวลาที่จำกัดเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกล้องวงจรปิดเพื่อที่จะไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมีปุ่ม SOS เพื่อขอความช่วยเหลือไปยังตำรวจด้วยครับ หรือว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้ ซึ่งก็เชื่อว่าโครงการนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้มีรายได้น้อย นักเรียนนักศึกษา จะได้สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นนะครับ และถ้าเกิดว่ามีภัยก็ยังจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีด้วยครับ
เชื่อว่านะครับคนพิจิตรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ก็โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับในการกระจายจุดสัญญาณ Wi-Fi เบื้องต้นก็จะเป็นที่สวนสาธารณะย่านชุมชนนะครับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดก็จะเป็นย่านธุรกิจในเมืองทั้งหมดเลยครับ น่าจะประมาณ 150 จุดครับ
ดีค่ะสำหรับประชาชนที่เขา เจอเหตุการณ์แบบนี้
อืมครับ
ค่ะ เอ่อ ก็จะ
เผื่อเป็นฉุกเฉินใช่ไหม แล้วอย่าง Wi-Fi ที่เขาให้ใช้ฟรีเนี่ยอย่างนักท่องเที่ยวอย่างเราจำเป็นต้องใช้ไหมครับ แล้วก็จะมั่นใจขึ้นใช่ไหมอย่างนี้ เพราะว่า
มั่นใจขึ้นตรงที่มี เหมือนมีคนคอยดูแลตลอดเวลาเวลาที่มีเกิดเหตุที่ไม่ดีแล้ว
อืม
มีตู้ตรงนี้อำนวยความสะดวกให้
อืม
กับทุกคนที่มา
สำหรับเสาไฟอัจฉริยะจะถูกติดตั้งอยู่ตามสวนสาธารณะต่างๆ ทั่วเขตเทศบาลเมืองพิจิตรรวม 7 จุดนะครับ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดอีกกว่า 150 ตัวกระจายทั่วเมืองพิจิตรใช้งบประมาณ 1,700,000 บาทนั่นเองครับ